ก็เนี่ย
เออตอนนี้มันคนโบราณไม่หิ้วแล้ว
หัก ใส่ ปั๊บหัก
บีใส่หม้อ
ครับบีใส่
อ๋อ
วาง
หม้อเลยเนี่ยหักท่อน
อ๋อวิธีแบบโบราณหักเลยใช่ไหมหักหัว
ครับ ก็จะหักท่อนเลย
บีใส่หม้อ
เนี่ยถ้าอย่างนี้ปุ๊บมันเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
เนื้อมีมากหน่อยก็ได้เอง
อ๋อ
เนื้อมันน้อย
นี่ครับ กำลังหักปลาอยู่ครับ
คือเขาเอากิน
ส่วนอันนี้ก็กำลังทำพริกแกงใช่ไหมฮะพริกแกงส้ม
เอาความหอมของปลา
ใช่ไหม
จ้ะ
พริกแกงส้มใส่อะไรบ้างครับ
ใส่หอมพริกแล้วก็เดี๋ยวกะปิมอญ
อ๋อพริกกะปิมอญ
จ้ะกะปิมอญกะปิดำ
เป็นยังไงกะปิมอญ
เออ
กะปิดำ
อธิบายด้วย
กะปิมอญ
กะปิมอญ
กะปิดำอ่ะ
เออเพิ่งเคยเห็น
กะปิดำ
กะปิมอญ ไม่เหมือนกะปิไทย
จ้ะ
อ๋อ
มันเป็นกะปิป่า
นี่ฮะ นี่ครับพริกแกงส้มที่ตำเมื่อกี้นะครับด้วยกะปิมอญนะครับกับพริกกับหอม เสร็จแล้วเตรียมทำแกงส้มนะครับ อันนี้จะเอาแกงส้มลงนะครับเนี่ยใส่ผักแล้วน้ำเดียว
ผักหวานน้ำแกงเดือดแล้วนะคะ ผักหวานใส่ไปค่ะเดี๋ยวยุบ ผักหวานนะคะยอดอ่อนๆกับใบเลยค่ะ
นี่ข้าวเย็นเหรอ
นี่ครับใส่ปลาแล้ว
ฮะ
ปลาย่าง
ครับ
จ้ะ
พรุ่งนี้ข้าวเย็นไหมเหรอ
ข้าวเย็นกับเพลนั่นเหรอ
แล้วเวลาเราเข้ามา
ใส่ลงไปในหม้อเลยครับ อ๋อ ปุดๆเลยอะ
ตอนนี้แกงส้มผักหวานเราก็เสร็จแล้วนะคะแต่แกงส้มผักหวานของทางภาคโบราณนี้เขาจะเป็นผักหวาน
แค่นาไม่ต้องทอดหรอกนา
ออกเค็มกับเผ็ดเท่านั้นไม่มีเปรี้ยวไม่ใส่มะขามค่ะ
ให้มัน
มะขามเปียกไม่มีมะขามเปียก
ได้
จะเป็นเค็ม
เอาพอแล้ว
เค็มเผ็ดเฉยๆ